สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ เหมือนเดิมเนาะ มาเก็บ ดิน ขุยไผ่นะครับ ก็ มันเวลามันผ่านหน้าฝนนะเพื่อนๆไอใบไผ่มันจะย่อยเยอะ ไอผมก็เก็บเนาะเดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับ เนี่ยครับ มากวาดเอาตรงหน้าดินครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นเหมือนปุ๋ยหมักอะครับเหมือน อันนี้เราเอาไปเพาะผักนะครับมัน เข้า จะเข้าหน้าหนาวนะครับไปเพาะพวกพริกพวกมะเขือนะ แล้วก็ใช้ปลูกผักได้ครับปลูกต้นไม้ในกระถางดีเลยครับ ใบไผ่ก็ เนี่ยครับเพื่อนๆเขา จริงๆแล้วหน้าแล้งอ่ะเขาจะหนา หนามากเลย เขาจะหนามากเลยครับเนี่ย แต่ว่าพอเขาโดนฝนไปเขาก็ย่อยเนาะต้นไผ่เขาก็กิน ไปด้วย เนี่ยครับเขาจะย่อยหมดแหละที่ผมกวาดใบมากองไว้ขอบๆเนี่ยครับ เขาจะฟูนะ เนี่ยเพื่อนๆเขาจะย่อยเราก็มาขูดๆเอาเนาะ ก็ประหยัดเงินครับประหยัดเงินได้เยอะ เราไม่ต้องซื้อดินปลูกต้นไม้อะแล้วแถม เราได้ดินคุณภาพดีนะครับแล้วส่วนเนี่ยพวก ถ้าเราไปหมัก เอาเนี่ยครับเอาเชื้อราเนี่ยขาวๆอ่ะเขาจะอยู่กับ เนี่ย ครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงได้นะครับเนี่ย เอาไป ใช้ย่อยแบบพวก ผลไม้พวกกล้วยนะครับ ผมชอบหมักเนาะหมักกล้วยกับฝรั่งเศษฝรั่งที่มันไม่สวยที่เสียๆครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ ใช้ตัวราเนี่ยครับ ถ้าเราขูดชื้นๆนะครับมันมีหมดแหละครับมันจะเป็นราขาวเนาะ แล้วในถังหมักเรามันจะขึ้นฝ้าขาวเลย เนี่ยครับเพื่อนๆจะเป็นเนี่ยใช่หมดเลยนะครับเนี่ยเชื้อรา ก็ อันนี้ไข่งูครับ ตามเนี่ยครับตามไผ่เขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย เรามาตัดเราก็ต้องระวังนะไม่ยุ่งกันเนาะ อันนี้เขาออกไปแล้วครับ ไม่แน่ใจว่างูอะไรเหมือนกัน เนี่ยเขาก็จะอยู่ตามเนี้ย ก็จะเจอประจำนะครับเจอ เนี่ยครับพอ เดี๋ยวพอเรา มาเอาดินนะเราก็กวาดกวาดกวาด กองไว้เนี่ย นะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาเอา ปกติ ไอ้ที่สวนนี่มันเห็ดออกด้วยนะครับ แต่ว่าปีนี้มันเขาออกกันละของผมยังไม่ออกเลยไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่า เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็มา เล่าสู่กันฟังเนาะ วิดีโอนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ